ขอบอกตามตรง ตั้งแต่เด็กมาข้าก็ชอบฟังเทศนาเป็นที่สุด นี่ท่านผู้เฒ่า วันนี้จะเล่าเรื่องอะไรให้พวกเราฟังหรือ
ข้าต้องการไปเมืองหลวง แต่ว่าข้าหลงทางมาที่นี่ หวังว่าท่านจะชี้ทางให้
เช่นนั้น
ท่านบอกว่า ให้ข้าเข้ามาพักผ่อนไม่ใช่เหรอ
ข้าหมายถึงเราสองคนพักด้วยกันตั้งหาก
อ่า ท่านนี่ร้ายจริงๆ
<laughs>
ฟังจากที่เล่ามา บัณฑิตกับแม่นางคนนี้เหมือนจะไม่ใช่มนุษย์ทั้งคู่
พูดได้ดี
โอ้ โอ้
น่าเสียดายแม่นางคนนี้จริงๆ
ถ้าเล่าเรื่องอื่นไม่ได้หรือ เรื่องนี้มันน่ากลัวเกินไปอ่ะ
น่ากลัวส่วนน่ากลัวแต่ทุกคนต่างอยากฟังนะเจ้าไม่เชื่อถามทุกคนดูสิ โอ้
ท่านแม่ทัพเรื่องเล่านี้น่ากลัวเกินไปแล้วท่านว่าไหมเขาว่าอย่าฟังเลยดีกว่านะเออ
ใต้เท้าท่านนี้อย่ากลัวไป ขอแค่มีม้วนผ้าไปเจอนี้อยู่ในมือ ไม่ว่าจะเดินทาง หรือว่าอยู่บ้าน ใช้ขับไล่ภูตผีปีศาจทำให้นอนหลับสบาย ราคาเพียงม้วนละเก้าสิบอีแปะ
ราคาถูกจริงๆนะ
<laughs> นี่เขาว่าพวกเจ้าสามีภรรยา คนหนึ่งเล่าเรื่องผี อีกคนฉวยโอกาสขายภาพ นี่มันผู้เร้นกายอะไรกัน พ่อค้าแม่ค้าชัดๆ
ผู้ดูแลศาลใจบุญ ผู้เดินทางหรือผู้แวะพัก สามารถหยุดค้างแรมได้ กินอยู่ก็ไม่ต้องเสียเงิน นานวันเข้าจะเลี้ยงดูไหวได้อย่างไร ข้าก็ทำได้แค่ ทำงานเย็บปักถักร้อยบ้าง หรือว่า พวกท่านจะซื้อตุ๊กตาผ้าสัก หนึ่งร้อยอีแปะเท่านั้น
เท่าไหร่นะร้อยแปดเออ เอาไปสิเจ้าดูนะตุ๊กตาผ้าพวกนี้ที่เจ้าทำเนี่ยแต่ละตัวหน้าตาแปลกประหลาดเหมือนของที่ใช้ฝังกับศพจะเอาตั้งร้อยอีแปะใครจะไปยอมซื้อ
นั่นสิ ไม่มีคนยอมซื้อตุ๊กตาผ้า ก็คงต้องขายให้กับผีแล้ว แต่ผ้าไปเจอไม่เหมือนกัน มันขายให้คนใช้เพื่อป้องกันผี
พูดไปพูดมาก็เพื่อจะขายของอะ
ไร้สาระ
ฉางอันในตอนนี้ ข้าวหนึ่งถังขายแค่สิบกว่าอีแปะแต่เจ้ากลับขายภาพม้วนเดียวถึงเก้าสิบอีแปะ โลภเกินไปหน่อยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิไม่มีพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่เจ้าเล่ห์ดูสิเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยแม่ค้าเจ้าเล่ห์นี่
เจ้ารู้อะไร ผ้าไปเจอนี่เป็นต้นฉบับสมัยซีโจเลยนะ ภูตผีที่วาดอยู่บนนี้กับวิธีการปราบพวกมันล้วนละเอียดแม่นยำมาก
โอ้ เจ้าหมายถึงนี่เป็นต้นฉบับสมัยซีโจ ข้าขอดูหน่อยได้ไหม
เก้าสิบอีแปะ
ข้าแค่ดูเฉยๆหากเป็นต้นฉบับสมัยซีโจจริงข้าก็จะซื้อ
จะทำเปื้อนล่ะ
อ๋อ
เขาเชื่อจริงด้วย ตกลงบัณฑิตคนนั้น กับแม่นางนั่นเป็นยังไงต่อถ้าเล่าต่อสิ
ไม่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 
เออนั่นสิ
ข้าไม่ฟังแล้ว ข้าง่วงมากจริงๆอ่ะข้าไปละแล้วก็เชิญสายเว้ยไปพักที่ห้องปีกตะวันตกก่อนเถอะอ่าได้
ไม่ฟังแล้วเหรอ
ข้าเพิ่งไปดูมาห้องปีกตะวันตกจะเป็นห้องใหญ่พักอยู่ด้วยกันสี่คนแม้จะไม่กว้างขวางแต่ก็พออยู่ได้ ขอสหายติงและทุกท่านทนลำบากหน่อยนะ
ฮะ
แล้วห้องปีกตะวันออกล่ะ
ห้องปีกตะวันออกถูกแบ่งเป็นสองห้องห้องหนึ่งเก็บให้หลี่เตี้ยนจวินอีกห้องหนึ่งข้ากับซูอูหมิงจะพักด้วยกัน ผู้ดูแลศาลเจ้ายังมีผู้นำทางอีกคน ท่านพอจะหาที่พักให้เขาในวิหารนี้หน่อยได้หรือไม่
ได้สิ
สหายหลูเป็นหัวหน้าว่าตามสหายหลูแล้วกัน
เออท่านแม่ทัพ ข้าไปพักก่อนนะว่าท่านดื่มกันต่อเถอะ
เอ๊ะ เจ้าอยู่ต่อสิกำลังเล่าถึงตอนสนุกพอดี
งั้นข้าขอตัวไปก่อนนะไปละ
เฮ้ยเจ้ากล้าไปนอนคนเดียวเหรอ
นี่
หลี่เตี้ยนจวินจะฟังต่อหรือไม่
ข้าไม่สนใจฟังเรื่องภูตผีอยู่แล้ว
สู้หมิง
หืม
แล้วเจ้าล่ะ
ข้าไม่ง่วงขอดูต่ออีกพักหนึ่ง บอกว่าเป็นต้นฉบับสมัยซีโจ ข้ายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงหรือปลอม หลักๆคืออยากฟังผู้ดูแลศาลเล่าเรื่องให้จบ
อ๋อใช่ใช่ใช่เร็วเล่าต่อสิ
เราต่อ ได้ ความเดิมเล่าถึงแม่นางที่มาพักค้างแรมกำลังจะกัดบัณฑิตผู้นั้นแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นกลับพบว่า บนผนังใต้แสงเทียนไม่มีเงาของบัณฑิต จึงตกใจสุดขีด
ค่ำคืนวสันต์ จะไปไหนหรือ
ท่านก็ไม่มีเงา ท่านไม่ใช่คน
ข้าไม่ใช่คนอยู่แล้วเจ้าเพิ่งรู้หรือ <laughs>
ปีศาจร้ายสองตนหลบซ่อนอยู่ด้วยกัน รีบออกมารับความตายพร้อมกันเถอะ
ขณะที่ปีศาจสองตนกำลังงุนงงไม่รู้จะทำอย่างไรดีก็มีเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนฟ้าดินหมอผีนั้นก็ถือคาถาปราบมารพังประตูเข้าไปด้านใน
เดี๋ยวสิ เสียงคำราม หรือว่าหมอผีคนนั้นก็
เจ้าคิดว่าหมอผีคนนั้นเป็นหมอผีจริงๆเหรอ
ท่านอย่าลีลาอีกเลย ตัวอะไรกันแน่ที่ร้องเสือหรือสิงโต
นั่นน่ะสิ <laughs> เรื่องนี้นะ
เสียงตัวอะไรไม่ใช่ทั้งเสือหรือสิงโต
ผู้บัญชาการท่านก็ได้ยินเสียงคำรามหรือ ถูกต้อง แต่ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์อะไร นี่คงจะ ไม่ใช่ไปเจอหรอกนะ สหายเว่ยเชื่อจริงหรือว่ามีไปเจอ เออ ข้าก็ต้องเชื่ออยู่แล้วสิ ไม่เช่นนั้น ฝ่าบาทจะรับสั่งให้พวกเราขึ้นมาทำไม นี่ผู้บัญชาการ คือฟังจากเสียงแล้วข้าว่าคงจะอยู่ไม่ไกลเว่ยฉีคงติดตามท่านไปสำรวจหากพบไปเจอ จะได้มีความดีความชอบ นี่ผู้บัญชาการ พาเว่ยฉีไปด้วยได้หรือไม่ นี่ที่ปรึกษาเว่ย เมื่อครู่ฝนตกหนัก ทางเขาเฉอะแฉะขอให้ที่ปรึกษาเว่ยกลับไปพักก่อนเถอะพรุ่งนี้เช้าค่อยออกไปตามหาไปเจอก็ไม่สายนะโอ้โหกัก ไม่ไปก็ได้
อย่าตื่นตระหนกสิ มีสัตว์ป่าในภูเขาไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก หากบัณฑิตกับแม่นางในเรื่องที่ข้าเล่าปรากฏตัว นั่นต่างหากถึงจะแปลก <laughs>
พูดมาก็ถูก
อ๋อนั่น
ใครเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าเราสามีภรรยา อยากขอพักแรม
ช้าก่อน พวกเจ้า เป็นคนใช่ไหม
ฮะพวกข้าเป็นคนอยู่แล้วเป็นบัณฑิตนะ ข้ามีแซ่ว่าสือ นี่ภรรยาของข้า
ข้าก็มีชื่อนะ
ภรรยาของข้า นางชื่อเสี่ยวเจียว
พวกเจ้าขึ้นมาบนนี้ได้ยังไง
แล้วพวกท่านมาได้อย่างไรเล่า อย่าบอกนะว่าหลงทางมาเหมือนพวกเราอะพวกเราจะไปฉางอันเพื่อเดินทางลัดเลยหลงเข้ามาเจอฝนตกหนักกระเซาะกระเซิงมากเมื่อครู่ได้ยินเสียงคำรามด้วยตกใจแทบแย่เลย โชคดี
อืม
ที่เจอศาลเจ้าใหญ่
ขอพักแรมเหรอเจ้ารู้จักเทวรูปนี่ไหม
เอ๊ะ นี่ไม่ใช่เทพไปเจอเหรอบ้านข้าก็บูชาเหมือนกันช่วยขับไล่ภูตผีปีศาจท่านพี่รีบตามข้าไปกราบไหว้เถอะ
อ๋อได้เลยน้องหญิง
มีคนมาอีกแล้ว ช่างศรัทธาจริงๆ จะรีบดูซะหากไม่ซื้อ ก็อย่ามาถ่วงเวลาข้าเอาไปขายให้ผู้อื่น
หลี่เตี้ยนจวินทำไมยังไม่นอนอีกหรือว่าเจ้าก็ได้ยินเสียงคำรามเช่นกัน
ข้าต้องการแก้แค้นให้หัวจริง ที่ปรึกษาหลูพักห้องปีกตะวันออกกับข้าเพราะอยากปกป้องข้า หรืออยากจับตาดูข้าเพื่อไม่ให้ข้าออกไปฆ่าไอ้สารเลวหัวโยนั่น
ที่บอกว่าหัวโยผลักหัวจินตกหน้าผาเนี่ย ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ อีกทั้งพวกเราก็เข้าป่าตามคำสั่ง ก่อนจะกลับไปรายงาน ขอให้หลี่เตี้ยนจวินอดทนไว้ก่อน ข้าเป็นที่ปรึกษาตุลาการแห่งยงโจวสถานที่เกิดเหตุก็อยู่เขตยงโจวหลังจากกลับไปรายงานแล้วข้าจะสืบเรื่องนี้ต่อให้กระจ่างอย่างแน่นอนหากเป็นฝีมือของหัวโยจริง ข้าจะไม่ปล่อยไปแน่
เจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อเจ้าเหรอ พวกเจ้าล้วนเป็นหน่วยองครักษ์จินอู่ พวกเดียวกันทั้งนั้น
ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือด สุดท้ายปีศาจสองตนนั้นร่วมมือกันช่วยกันจับหมอผีโยนเขาลงไปบนแผ่นหินแล้วเหยียบกระดูกสันหลังของเขาอย่างแรงจนหักและเสียชีวิตตามมา ปีศาจสองตนนั้นมองหน้ากันและยิ้ม จับมือกัน แล้วเดินจากไป
เดี๋ยวหยุดก่อน เมื่อครู่ท่านบอกว่าหมอผีคนนี้ไม่ใช่หมอผีธรรมดาไม่ใช่เหรอแล้วทำไมถึงตายเร็วตายง่ายขนาดนี้ล่ะ
นั่นสิ นึกว่าจะเก่งกาจมากซะอีก
<laughs> แล้วเหตุใดต้องเหยียบกระดูกสันหลังของเขาด้วย
นั่นสิ วิธีการนี้ช่างแปลกประหลาดจริงๆ
เออเรื่องนี้นะ
หรือว่าปีศาจสองตนนี้ คือผีทนแรงในตำนานกัน
แม้แต่ผีทนแรงเจ้าก็รู้จักด้วยเหรอ
<laughs> รู้บ้างเล็กน้อยตามตำนานเล่าว่าผีทนแรงนี่หากอยากกลับมายังโลกมนุษย์ก็ต้องหาตัวตายตัวแทนและฆ่าเขาเสียคนที่ถูกฆ่าหากตายในท่านั่งอีก สามพัน ปีมันจะสามารถหาตัวตายตัวแทนคนใหม่ได้อีกคนส่วนปีศาจสองตนนั่น เหยียบกระดูกสันหลังของหมอผีจนหักงั้นเขาต้องตายในท่านอนแน่นอนขอแค่ตายในท่านอนก็จะไม่มีสิทธิ์หาตัวตายตัวแทนมาแทนที่ตัวเอง ก็จะไม่ได้เกิดใหม่ชั่วนิรันดร์ และก็มีเพียงเช่นนี้ผีทนแรงนั่นถึงจะอยู่ในโลกมนุษย์ได้ตลอดไป
เจ้าพูดถูกแล้วสองตนนั้นก็คือผีทนแรงเจ้าเนี่ยมีความรู้มากทีเดียว
เฮ้อ มิกล้ามิกล้าแค่อ่านตำรามาไม่กี่เล่มเท่านั้นแต่ข้าเล่าเรื่องให้สนุกเหมือนท่านไม่ได้ท่านผู้เฒ่าอยู่บำเพ็ญตบะบนเขาจงหนานนี่มาหลายปีแล้วสินะ
ถูกต้อง
แล้วที่ท่านบอกว่าพวกเรารออยู่ที่นี่ก็จะได้พบไปเจอ คงไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม
ตอนนั้นจักรพรรดิหวงตี้นำไปเจอร้อยตัวจากชายฝั่งทะเลตะวันออกกลับสู่เมืองหลวงจากนั้นก็ส่งไปยังทั้งสี่ทิศ ในสมัยซีโจวจักรพรรดิมู่หวังเคยใช้ไปเจอสี่ตัวลากรถเที่ยวเขาจงหนานแท้จริงแล้วเป็นการอ้างการท่องเที่ยวเพื่อไปกำจัดปีศาจมารบนภูเขา หลังได้ชัยชนะก็ทิ้งไปเจอทั้งสี่ตัวเอาไว้บนภูเขาหวังปราบปีศาจมารในเขตกวนจงตลอดกาล
ท่านหมายความว่า บนภูเขานี้มีไปเจออยู่จริงๆ
สัตว์เทพที่ว่าก็แค่สัตว์ธรรมดาทั่วไปที่มีอยู่ในอดีตโบราณแล้วสูญพันธุ์ไปก็เท่านั้นเช่นหงส์กิเลน และไปเจอก็ปรากฏตัวบ้างจะตื่นเต้นกันไปทำไม
ผู้ดูแลศาลเจ้าท่านไม่กลัวพวกข้าจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนถึงตอนนั้นไม่เจอไปเจอท่านจะพูดยังไง
ถ้าไม่เจอไปเจอ ข้าจะยอมให้พวกเจ้าทุบศาลเจ้าของข้าเลย
เอาเอา
อารมณ์ร้อนเสียด้วย
ขับเดียวแล้วไปนอนละ พวกเจ้าสองคนละ
เออเข้าไปด้วย
ไปเถอะ
เฮ้ย แปลกจริง นี่ไม่ใช่อาวุธสังหารธรรมดาเลยนะ หรือพูดได้ว่า นี่ไม่ได้เกิดจากอาวุธเลยแม้แต่น้อย
เหตุใดจะพูดเช่นนี้ หรือว่าเว่ยฉีไม่ได้ถูกคนฆ่า
ถ้าไม่ใช่คนบ บางทีอาจเป็นผีตอนนั้น
เจ้าหุบปากเดี๋ยวนี้
ฮั่วโย
หลูหลิงเฟิง เจ้าจะเชื่อเรื่องผีสางที่นางโจรคนนั้นพูดจริงเหรอ
นางพูดว่าผีตนนั้นมีคำว่านั้นอยู่แสดงว่าสิ่งที่กล่าวถึงชัดเจน ขอถามหน่อยเจ้าน่ะได้มองเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นหรือไม่
ข้าเห็น อยู่ในศาลเจ้าไปเจอนั่น พอมาคิดดูตอนนี้ ถ้านั่นไม่ใช่ปีศาจก็ต้องเป็นผี ผีนั่นสวมชุดสีขาวมีเขาบนหัวและยังมีเขี้ยวยาวอีกสองซี่ คล้ายกับรูปปั้นนี้มากนัก
เฮ้ยนางโจรอย่างเจ้าอย่ามาลบหลู่ต่อหน้าเทวรูปนะ
ถอยไป สิ่งที่สวมชุดขาวนั้นมีรูปร่างอย่างไรข้าหมายถึงรูปร่างสูงต่ำอ้วนผอม
ก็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 คล้ายกับคน
ลักษณะคล้ายคนหรือ บนหัวมีเขาแล้วก็ยังมีเขี้ยว เจ้าเคยเห็นหน้ากากไปเจอที่ชาวบ้านใช้ไล่ผีหรือไม่
เคยเห็น คล้ายมาก คล้ายยิ่งนัก
ดูท่าแล้วในศาลเจ้าไปเจอนี้ มีคนกำลังแสร้งทำเป็นผีสางอยู่นะ
ถ้าเป็นดังว่าเฉินเหอที่หายตัวไปอย่างลึกลับเกรงว่าคงถูกฆ่าตายไปแล้ว
ท่านเซียนไปเจ๋อ
ฮะ
ในศาลเจ้าของท่านมีที่ที่พวกเราไม่รู้จักหรือไม่อย่างเช่นห้องลับหรือทางลับอะไรพันนี้
ไม่มีนะ ขอข้าดูศพนั่นได้หรือไม่ โอ้โหตายแล้ว นี่เป็นเพราะทำให้ไปเจอกริ้วเลยถูกท่านกัดหัวขาดไปแล้ว
ใช่ท่านหรือไม่ท่านเทพไปเจอ จะว่าอะไรนะ
เป็นไปไม่ได้
การคาดเดาของเจ้าเช่นนี้ไม่น่าฟังเท่าเรื่องเล่าของเจ้าเลยนะ
หมายความว่ายังไง
ไปเจอนั้นเป็นสัตว์มงคลแล้วจะกินคนได้อย่างไร
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่คนที่ลบหลู่เทพเจ้าไม่เคยมีใครรอดออกไปจากที่นี่ได้ เมื่อครู่จะพูดไม่ใช่เหรอว่ามันเหมือนถูกอาวุธทำร้าย ฉะนั้นก็ต้องถูกเขี้ยวของไปเจอกัดเป็นแน่
พูดจาเหลวไหล โลกนี้ไม่มีไปเจออยู่อย่าได้พูดเหลวไหล
ไม่เชื่อในเทพเจ้าเหรอดี เช่นนั้นพวกเจ้าก็รอถูกกัดหัวขาดไปเถอะ
พวกเจ้า
ท่านขุนนางทั้งหลาย ปล่อยเมียข้าไปเถิดอย่ามัดนางไว้ที่นี่เลยเดี๋ยวไปเจอจะกัดนางตายข้ายอมรับผิดแล้วเรื่องลักขโมยข้าเป็นคนบงการเอง เมียของข้าเดิมชีวิตก็ลำบากอยู่แล้วข้าขอร้องพวกท่านละโปรดไว้ชีวิตนางด้วยเถิด
อุปปาก ฮะ สูอูหมิง วิชาชันสูตรศพเจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญลองดูให้ดีๆอีกครั้งเถอะข้าว่าผู้เร้นกายนั่นพูดจามีเหตุผลอยู่บ้างศีรษะนี้ดูเหมือนถูกสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ใช้ฟันกัดขาดจริงๆ หัวโย
ตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อหน่วยองครักษ์จินอูของพวกเจ้านี่ช่างแข็งแกร่งเกรียงไกรซะจริง
บังอาจ ข้าจะฆ่าเจ้าซะ
สหายติงอย่าได้วุ่นวายไปเอง
แม่ทัพติง รีบไปปลอบประโลมหัวโยคนนั้นเสียเถอะ ศาลเจ้านี้ประหลาดยิ่งนัก นับตั้งแต่บัดนี้ไป ต้องระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างอย่าได้วู่วาม
ท่านขุนนางทั้งสองข้าขอร้องพวกท่านละได้โปรดปล่อยเมียข้าไปเถิดข้าเป็นคนบังคับให้นางช่วยข้าเอง
อย่า อย่าไปฟังเขาท่านขุนนางปล่อยสามีข้าเถอะข้าต่างหากที่เป็นผู้บงการ
โอ้
ครั้งหนึ่งข้าเคยถูกคนตัณหากลับทำให้มีมลทิน จากนั้นข้าก็ตั้งปณิธานไว้ว่าชาตินี้จะลงโทษพวกตัณหากลับ ใครที่เต็มใจช่วยข้า ข้าจะแต่งงานกับคนผู้นั้น ข้าถึงได้ยอมให้สามีข้าได้ร่วมทุกข์ร่วมสุข ดังนั้น เขาก็แค่ร่วมมือกับข้าเท่านั้น
เจ้าพูดเหลวไหลอะไร เจ้าตั้งท้องแล้ว รีบขอร้องท่านขุนนางทั้งสองให้ไว้ชีวิตเจ้าสิ
พวกเจ้าสองสามีภรรยาต่างก็รักษาน้ำใจกันดีต่างก็คิดเพื่ออีกฝ่าย ดีกว่าคนในยุทธภพที่เรียกกันเป็นพี่น้อง มากยิ่งนัก
พวกเจ้าเข้าเขาเป็นครั้งแรกใช่หรือไม่
อืม
ใช่ เดินมาผิดทางจึงก่อเหตุไปด้วย
ใช่
เอ๊ะเจ้าจะให้ข้าเป็นคนดีเนี่ยนะ เฮ้ย
ข้าจะทำอะไรนะจะฆ่าก็ฆ่าข้าเถอะเมียข้ากำลังท้องนะ เจ้าคนชั่วข้าจะสู้ตาย
แม้จะทำไปเพราะมีเหตุผลแต่พวกเจ้าก็ก่อคดีไปแล้วเอาอย่างนี้พวกเจ้าลงเขาไปยังที่ว่าการยงโจ สารภาพความผิดด้วยตัวเอง
ลงเขาไปเองหรือ ท่านไม่กลัวว่า พวกเราจะหนีไปหรือ
พวกเจ้าเองก็เห็นแล้ว ศาลเจ้านี้มีความลึกลับน่ากลัวถูกมัดไว้ที่นี่พวกเจ้าอาจจะตายได้แล้วนั่นก็จะเป็นความผิดของพวกเรา ส่วนเรื่องที่พวกเจ้าจะหนีหรือไม่ พวกเจ้าตัดสินใจเอาเองเถอะ
ขอบคุณท่านขุนนางพวกเราจะไปมอบตัวแน่นอน
ขอบคุณท่านขุนนาง พวกเราจะไปมอบตัวแน่นอน
ไม่ต้องขอบคุณข้าคนเมื่อครู่ก็คือที่ปรึกษาตุลาการแห่งยงโจหลูหลิงเฟิง ตอนที่พวกเจ้าไปมอบตัว ก็ให้แจ้งชื่อของเขา เสี่ยวเจียว จงจำเอาไว้ ต้องบอกว่า เจ้าท้องแล้วเพื่อจะได้พิจารณาโทษตามสมควร
อืม
เอาละลุกขึ้นเถอะ อืม พวกเจ้าสองคนรักกันเช่นนี้คงไม่ได้มีนิสัยเลวร้าย หลังออกจากคุกแล้วต้องใช้ชีวิตดีๆเลี้ยงดูลูก ให้เติบโตเป็นคนดี
พวกเขาบอกว่าที่นี่น่ากลัวกลัวพวกเราจะตายแล้วเหตุใดพวกเขาจึงไม่ไปล่ะ
พวกเราเนี่ยได้พบขุนนางที่ดี ขุนนางที่ดีก็คงจะเป็นเช่นนี้ทั้งสิ้น
อืม
นี่ก็เป็นแค่ห้องครัวธรรมดา หาได้มีอะไรน่าสงสัยไหม เจ้ารูปอะไรอยู่นะ
เตาไฟดับไปแล้วแต่ทำไมในห้องถึงร้อนขนาดนี้ล่ะ
ร้อนหรือ
เจ้าไม่รู้สึกเลยหรือ
เหมือนว่าจะร้อนกว่าข้างนอกอยู่บ้างนะ
เฮ้ย พื้นร้อน
เสียงคำรามนั่นอยู่ไกลมาก สู้หมิง หลบให้ดีล่ะ
เอ๊ะใต้พื้นนี้น่าจะมีมีห้องลับนะข้า ไม่ว่าเจ้าจะเป็นสัตว์อะไรเจ้าอย่ากินข้าเลยข้าทั้งผอมทั้งตัวเล็กไม่พอให้เจ้ากินแม้แต่น้อยแล้วข้าก็ไม่รู้วิชายุทธข้าข้าข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าข้า โอ้ ข้าต้องหาห้องลับนั่นให้เจอ
แม่ทัพติงพวกเราไปกันเถอะหากไม่ไปก็จะเหมือนกับไว้ฉีที่ถูกไปเจอกัดตาย
ลนลานอะไร
เสียงร้องคำรามดังขนาดนี้ท่านไม่ได้ยินเหรอ
เจ้าติดตามข้ามาตั้งหลายปีถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อยไม่เคยเห็นเจ้ากลัวมาก่อนแล้ววันนี้เป็นอะไรไป
แม่ทัพก่อนหน้านี้พวกเราเผชิญหน้ากับคนนะนี่นี่นี่จะเป็นสัตว์ร้ายหรือผีก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ แม่ทัพติง พวกเราไปกันเถอะ
ดูเจ้าทำตัวเข้าสิอย่าทำให้หน่วยองครักษ์จินอูต้องขายนะลุกขึ้นมา
แม่ทัพติง ข้ามีทั้งพ่อแม่และลูกที่ต้องดูแลข้าขอร้องเถอะละท่านแม่ทัพ ปล่อยข้ามีชีวิตรอดไปเถอะนะ ข้าไม่อยากถูกกัดหัวขาดจริงๆท่านแม่ทัพ
พวกไม่เอาไหน
ท่านแม่ทัพ หัวโยไร้ความสามารถ
iQIYI。